สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ เพื่อนๆเคยเป็นเหมือนแอนบ้างไหมแบบจะชงกาแฟให้อร่อยอ่ะเราก็ต้องใส่น้ำตาลเยอะๆอ่ะทุกคน แล้วเวลาเรากินเข้าไปนะอ้วนค่ะ อร่อยแต่อ้วน ตอนนี้แอนไม่หวั่นแล้วไม่กินแล้วนะคะ กาแฟที่ชงเองอ่ะแอนมีตัวช่วยค่ะ แค่แดนตัวนี้เลยนะคะ ตัวเนี้ย บีลีฟ กาแฟสูตรหญ้าหวานค่ะ ตัวเนี้ยหวานนะคะ แต่ไม่อ้วนหวานกำลังดีนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ เวลาเราทานเนี่ยจะไม่ทำให้เราเนี่ยหิวระหว่างวันนะคะ แถมยังทำให้เราผอมและก็อิ่มไวด้วยนะทุกคน ตัวเนี้ยกลิ่นหอมแถมยังมีอย.นะคะ ตัวนี้อย.ของฮาลาลเลยนะทุกคนไว้ใจได้แล้วก็ลูกค้าของเขาเนี่ยเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้แอนจะมาชิมให้ดูว่ารสชาติและกลิ่นหอมของเขาเนี่ยเป็นยังไง นี่นะคะ เราก็ชงใส่น้ำร้อนปกติเลย หอมหวานพอดีเลยนะคะ ทุกคนกลมกล่อมเหมือนกาแฟยกล้อเลยอะค่ะ ตัวนี้นะทุกคนอร่อยหวานแล้วก็ผอมไวฝากไว้ด้วยนะ